สบายดีปะลุงสบายดีสุขุสุขคนสุหมองสุบอนสบายดี FC ทางแพง มาพบมาพ้อก็คือเก่ากับบ่าวขวัญ
สบายดีพี่น้อง
บ้านนาปะลุงเอ้ย
เที่ยงกันน่ะน้องดำบ่
สบายดีปะลุง
จักเต
มาเด้อมาเด้อมาเด้อพี่น้อง
ดำกินหมูกระทะดำจอจอนกินหมูกระทะ
มามามา
มาแต่ไสอะน่ะ
ไปใช่น่ะ
อืม
ซื้อแล้วมาเห็ดอันจุ่มกินอยู่นี่เด้อ
ว่าเพื่อนดำแหละอย่ากลัวเนาะ
เห็นบ่ดำน่ะ
เพิ่นมานำมา
ก็เราสุพังนะ
อันนี้บ่
เพิ่นมานำหมอจันไปโรงเรียนขวมน้ำมานำถักแน่จันไปบ่มีรถโรงเรียนนะบ่เขาว่านํมารถแล้วผู้สาวมึงหมอรถย่านได้เป็นผู้สาวหมอรถบ่เอาไปจ่อย
นี่แล้ว โอ๊ย น้ำเจ้าน้ำมาพดมันไม่น้องล่ะ บ่หน่อยป่ะ
มื้อนี้ก็เป็นมื้อสันวันดีเป็นมื้ออันที่แล้วไร่แล้วนาของบ่าวบุญเพ็งแล้วก็แม่น้องเดือนเพิ่น
เนาะแม่นเนาะแล้วหน้าบอกว่านิมิตใช่มั้ยอยู่เนาะ
เพิ่นก็เลยจัดใหญ่จัดเต็มปะลุงเอ้ย เป็นการเลี้ยงส่งน้องชายว่าซั่น กลับบ้านมื้ออื่น
แม่นพี่น้องเอ้ย
สมเมื่อยปะลุงเอ้ย
เฮ็ดเวียกบ่ได้หยุดบ่ได้หย่อน
เพราะว่าแม่น้องเดือนเพิ่นก็ คือป้าลุงเห็นหั้นแหละ มีแต่เรื่องแต่ราวเนาะบ่จักพาลูกไปโรงหมอบ่จักอัน
รถอีก
รถหายก็ได้แต่น้องเพิ่นนั่นแหละมาซอยบ่จักไถไร่ไถนา
แม่นปะลุงเอ้ย
เพราะว่าไถไร่ไถนานี่มันก็หนักไดเพราะว่าเราไปไถหน่อยเดียวเรายัง
นัก
จนลง มันสิหนักกว่าผู้อันดำผู้อัน
เออตัวนี้แหละ
ลก
ดุๆหน่อย
หนักตัวนี้บ่
เออลูก
บอกยังไงด้วย
เฮ้ยอันนี้ กินบ่
อิหยังไปเว้าผีน้องเดือนน้องด้าน้องอันแค้นบ่ น้องแค้นจะเป็นผีบ่
เป็นพี่แต่ ขา
หนึ่ง
ไม่รู้มึงนี่
นี่เนาะ
น้ำจิ้มน้องมวย
มาเบิ่งกันเลยไปลูกไอ้บ่า
เขี่ยลงกว่านี่สิกับมึงก็ได้จับมันจะต่อสิ
ซาบ่
หักป้าว่ามันน้ำน้อยน่ะ
กูกำลังสิโดด
มัน
เออหน่อยเอาแล้ว
น้อย
มึงก็ห้ามแต่เฮิงไงนะเว้ย
ขอสักตอน
กินหมูกันสิเบิดกับไฟยังคือเก่า
เออจะ
น้ำยังคือเก่า
เอาลงไลน์นะเหมือนจะ
เดียวมาเลย
กระดูกมันเนาะ
มาแมวนะ
เออมามา
เดี๋ยวมา
ส่วนพ่อใหญ่มันก็ผู้ใดปะลุงเอ้ย
เคลียร์มาพี่พี่น้องเคลียร์มาพี่
เอาน้องวาครีม
โอ้ยจะทีมจะเซ็นนะกู
เอาไป
ถ้ามันสุกกินแทงเลยสักดอก
ทำยังไงเลยบ้านนี้
มีแต่มันล้วนๆเนาะ
พระบุ๋งเขากินอยู่นะ
ถ้าวงเขากินบ่เจ๊
แซ่บหลายลืมฮอดลูกเนาะ
เดี๋ยวลูก กินแล้วจะคิดพอ
แม่ปลาหมึกลง
ใช่แม่นปลาลุงเอ้ยเฮิงได้กินเทื่อหนึ่ง
มันชุกก็กินเลยนะ
มามักเอาเองปะลุงนี่
แม่น ก็ซื้อเป็นสุดมาเลยหน่อยเนาะ
ยังลูกยังมันชุกเลยแม่
บ่พอกินพี่น้องเอ้ย
เบิ่งให้ดูนี่
ชุดหนึ่งก็
บ่แม่นว่าสิได้กินกันง่ายๆเด้อปะลุงเอ้ยหมูกระทะนี่ กิโลหนึ่งโอ้ยแพงขนาดเกือบเข้า200บาท
อันนี้ก็ครั้งแรกในชีวิตเลยนะที่ได้แบบว่าสื่อจัดเอง นะพ่อนะบ่าวขวัญ
แม่นแม่น
นี่แหละ เคยกินแต่เก่าก็ขี่บ่าวขวัญเลี้ยงก็ ไงจะดีเหมือนกันเนาะ
แม่น
เนาะเฮิงแล้วว่าสิได้กินอันแบบนี้นะ ได้กินไปครอบครัวนั่นนี่นะครั้งแรกในชีวิต
คันสิเติมน้ำแล้วก็บอกเด้อเขาสิเป็นคนเจ้าน้ำ
หนักมากร้ายกับลง ไปเติมมาจ้ะ
แล้วแต่บอกมา
เติมหมดนะ
เบิ่งลูกแม่ตาน้ำก่อน
เบิ่งเอาทมหน่อยได้นี่ผิกเอาเด้อผิกเอาเด้อ
ไม่เพลงดูกูไง
มันร้อนทุก
ลวกเอาลวกเอาโลด
ครอบครัวบ่ควรก็สิเป็นครอบครัวใหญ่เนาะปะลุงเนาะแบบว่า มีแต่ลูกแต่หลาน ผู้น้องมาดาเฮ็ดหยังอะนะ
แจ่วบ่แซ่บนะมันนั่งเบิดก่อน
โอ้ยปุกน้อยกับปุกใหญ่ เบิ่งดูกระพุกมันนะ
ทุกมันก็ต่างกันแหละได้
จับมันเนี่ย ลองเบิ่ง ข้างในว่าบ่สู้ตัวนี้นะแบบว่า
น้องเดือนน้ำใหม่ดูลูกโรตีนะ แม่ท่านจะใส่อีกแค่ไหน โอ้ยน้องเดือนเอาโรตีลง
ไม่เพลงต้มตก
สุกอยู่บ่
จ้าจ้าเดียวเดียว
บ่ใช่บ่ใช่
กินแต่มันสิคนท้องลูกจะไปใส่
คือเอาหมูลงอีกค่ะแม่อิ่มแล้วแวว
ยังหา
<laughs> บ่สุก
ขาพักกับบุสุกขาสี่กับบุสุก
ชุกอยู่ดอกนะพักนะ
พักนะซุกลูกเอ้ยว่าแต่มันหยุบแล้วมันซุก
ล้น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 นะ นี่ล้นก็ล้นแล้วก็เอาโลด
เสือมาเค็ม
มาสองเดือน
ให้มาใบบัวเออมวยน้ำมัน
นานๆที่ปาลุงสิได้เห็นนั่น
เบื่ออยู่
บรรยากาศแบบนี้เนาะที่ได้มากินรวมตัวกันนี่
แล้ว เขาต้มแล้ว
นี่นะเบิ่งนั่ง
ลวก มันต้ม
แต่ข้าวตะกี้แต่บ่าวขวัญนั่นเฮ็ดช่อง YouTube ใหม่ๆปะลุงเอ้ย ก็ได้ไปกินอยู่ที่เฮือนนั่น พู้นแหละปู่เพิ่นเนาะ หรือว่าบ่าวพังลาวพู้นแหละ แต่เดี๋ยวนี้ก็บ่ได้ค่อยไปเฮาก็ยากเวียกปะลุง
โซ่ขี้ปูอีกแล้วแหละคุณก็โซ่ขี้ปู
เหลืองอยู่นะ
ลืมเบิ่งยานะ
เอาไปมาฮอดบ่มีเวลาฮอดถ่ายคลิปบ่าวขวัญนะ
ดูถึงลง
แม่นบ่บ่มีเวลา ได้กินข้าวว่าเฮ็ดปวกช่องคลิปกับช่องโมว่าซะช่องโมกับช่องคลิป
คลิปละหมู่บ่
มันยากมันจะบ่ยากไปหาเนาะ
เพราะว่า หา ก็ได้ไปมื้อเช้านี่ปะลุงเอ้ยเพราะว่า ยายเพิ่นบ่ได้คอยเอาหลานเดี๋ยวนี้ เพิ่นก็เจ็บเจ็บกระตนกระโตเพราะว่าน้องวาคิมเพิ่นก็ แบบว่าแข็งแรงขึ้นเนาะเต้นเต้นแล้วก็ผู้เฒ่ามันก็เจ็บกระต้นกระโต
เป็นอีก
ก็เลยบ่ได้คอยเอาเพิ่นก็เดี๋ยวนี้ยายเพิ่นก็ได้
ปลาโซแลนอยู่ในต้นพีก็แรก
ก็เลยให้น้องมวยเพิ่นมาเอาแทนมาเอาแล้วก็ บางคนก็บ่มีแบบว่า บ่มีผู้แสดงให้หรือว่าผู้อันนั้นแหละ มันก็ต้องถ่ายคลิปมันก็ต้อง มีเมียไปนำ
เออ
ถ้าเมียบ่ไปนำมันก็ถ่ายบ่ไปปะลุง
เอาคืนไว้ยังสมมติเอาคืน
พอเราสิถ่ายไปคนเดียวมันก็ถ่ายไปบ่ได้
แล้วหักใส่
สมมุติเนาะสมมุติให้ปะลุงเบิ่ง
นี่ดูมึงดูใช่เลย
สมมุติไป
ดูในไสน่ะบ่มีนะ
นี่นี่
หาหน่อไม้เนาะ
นี่
ต้องผู้หนึ่งถ่ายผู้หนึ่ง
พี่ยังเต็มอยู่เลย
หา
เอาลงไป
เอาเลยเอาคืนไปยัง
ผักเหนียว
นี่แหละความยากของบ่าวขวัญกับปะลุงเอ้ย ป๊าดบรรยากาศแบบนี้โคตรดีฝนตก
เอาลงเลยเด้อหยัดลงเลยเด้อ พักนี่
บรรยากาศดี
แม่น
นี่บลูเห็ดเทียง
อืม
น้องเดือนก็กินเป็นกินเลย
ยาปลาหมึกปลาหมึกเอาลวกเอาอย่าไปย่างมัน
เอาลวกแล้ว
เออออกมาลูกออกมา
เป็นตาแซ่บอีหลี
ดอกเป็นมือ สุดแล้ว ไว้แล้วคือจะใช้กระดูกบายเพียงตอนเดียว
พี่น่ะมันไหลอยู่พี่น่ะ
ว่าบ่แม่น เป็นอะไรเฮาก็ลงเออ
เราลงใหม่บ่
เอาก็ลงเห็น
ได้แล้ว
มันแสบมันได้ดูปลาหมึก
โย่ แซ่บกว่าแล้วกระดูกงัว
โอ้เด้พี่เพ่งนี่นี่ตรงลงก่อนนะนี่
อืมแม่ ตอนที่หน้ากระเดียนนะให้มันสุกอย่างกินเนาะตอนทำอิฐนะพอลืม นำเลย
ประมาณนี้
จะมาลงกาสองคน ต่างกัน กาบอกว่าหาเอง ว่าหลายคนทำมาลง
ไปได้น้องมวย
เสียบหลาย
เยี่ยม
อากาศก็ได้เด้เนาะ
หมูหมักในงาปะลุง
อิ่มแล้วก็ออกหน้าแล้วบัดนี้ ออกไปหาเอด
เออใครอยู่เนาะไปเอ็ด
พอหลุดไทยเพื่อนนะครับ
หมูมักสูตรแม่น้องเดือนปลาลุงเลยจักแซ่บบ่แซ่บ
ไป
โอ้ยมือน่ะแหงเบิดคืนแต่ว่ากูบ่ได้อัดนะ มันเป็นอย่างคะแนนสองคนมันปิ่นไปทางพี่ คะแนนเบิด
มันปิ่นไปพูด
หมึกบ่คือหมู
มือ
ตัวใดลูกหมึกตัวนี้มันบ่สุกเด้
อันนั้นได้ถาม
ลวกเอาจากที่สุก
แล้ว
เมาแต่พัก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เด่น
ใส่ชูบ่ต่อแล้วไปอีกแล้ว
เสียงกระเบิดบ่แม่ ต้มนี่
ไปน้องมวยงานเขาเจ้า
เอาเด้อรับผิดชอบลูกไผลูกเล่า
กันแนวนี่แหละ
เอาละปะลุง เฮานี่ก็สมาพักผ่อนแล้ว เฮาก็สิลาคลิปไปแต่เพียงเท่านี้ พ้อกันโอกาสหน้า ปะลุงเอ้ย สบายดี
เด้อ อดอั้นก่อนเด้อลูกเด้อ